กลับมาตามนบเดินทางไปกันต่อที่หมู่บ้านบุ่งเข้ ตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี ห่างจากตัวเมืองไปประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ชาวบ้านแถบนี้เป็นชาวไทยพวนแทบทุกหลังคาเรือนเลยค่ะ หมู่บ้านบุ่งเข้มีพื้นที่ขนานกับแนวเทือกเขาใหญ่ เลยไม่น่าแปลกใจนะคะ ถ้าจะมองไปทางไหนก็เห็นแต่พื้นที่สีเขียวโดยรอบ ป่าเขาอุดมสมบูรณ์ที่เห็น คือแหล่งกำเนิดของต้นน้ำที่ไหลลงมาเข้าผืนนา สร้างความชุ่มชื่นให้กับพื้นที่ทำกิน หล่อเลี้ยงชีวิตของคนบนพื้นราบ ให้อยู่ดีกินดีกันทั่วหน้าค่ะ
หลังจากไปท่องเที่ยวนะครับดูพิพิธภัณฑ์กันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ช่วงพักเที่ยงพอดีครับ หิวขึ้นมาแล้วทำยังไงดีล่ะครับก็ต้องมาหาอาหารทานแต่มาทั้งทีแล้วนะครับมาถึงรู้จักกับชาวไทยพวนแล้วเนี่ยไม่มาทานอาหารของไทยพวนก็คงจะไม่ได้ก็เลยอาสาครับบุกมาถึงครัวด้านในนี่เลยแล้ววันนี้ก็ได้รับเกียรตินะฮะจากพี่หนึ่งคนครับซึ่งจะมาเป็นแม่ครัวแล้วก็ทำอาหารให้เราทานนะครับกับเมนูของชาวไทยพวนพี่วิไลนั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เมนูอาหารที่จะมาทำให้เราทานคืออะไรครับ
แกงหน่อไม้ดองค่ะ
แกงหน่อไม้ดอง หรือถ้าเป็นภาษาของชาวไทยพวนเขาเรียกว่าอะไรครับ
แกงจาน
แกงจานจานแปลว่า
หน่อไม้ดอง
อ๋อ ส่วนประกอบต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเตรียมไว้แล้วมีอะไรบ้างครับเริ่มจาก
กะทิ
กะทินะครับ
เครื่องแกง
นะครับ
เมนูแกงจานหรือแกงหน่อไม้ดองที่จะได้ชิมกันนี้ มีส่วนผสมที่หาได้ทั่วไป และวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่หัวกะทิลงไปเคี่ยว ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป เคี่ยวให้แตกมันอีกที ตามด้วยเนื้อหมู ปรุงรสด้วยน้ำตาล จากนั้นใส่หน่อไม้ดองลงไป เพิ่มรสเค็มอีกสักนิดหน่อยด้วยน้ำปลา เพิ่มความหอมด้วยใบโหระพา และแต่งสีสันด้วยพริกสดหั่นคนให้ส่วนผสมทั้งหมดสุกเข้ากันได้ที่ กลิ่นหอมลอยขึ้นมาก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ อาหารเมนูพื้นบ้านแบบไทยพวนแต่ละเมนูล้วนเป็นผลผลิตที่ได้จากรอบๆพื้นที่ในหมู่บ้านทั้งสิ้นค่ะ หน่อไม้ก็หาได้จากในป่าชุมชน ผักสดๆก็เด็ดมาจากสวนข้างบ้านส่วนปลาก็มาจากแหล่งน้ำในหมู่บ้าน ไม่ต้องเสียสตังค์ซื้ออะไรเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าเป็นแขกมาเยือน หรือว่ามีงานมงคล ชาวบ้านบุ่งเข้ เขาจะประดิษฐ์ประดอยอาหารอีกนิด มีขนมคาบหมูที่ทำยากมากเรื่องกว่าอาหารประจำวันมาให้ลองชิมค่ะ
นี่เป็นของหวานหรือของคาวครับ
ของหวานจ้ะ
ของหวานแต่มีหมู
จ้ะ
อ๋อก็เลยชื่อว่าขนมคาบหมู
คาบหมู
ใครอยากลองทานขนมคาบหมู อยากลองทานเมนูที่เขาเรียกว่าแกงจาน ต้องมาทานที่บุ่งเข้เท่านั้นครับ
งาน มาโอน สมคนรวย สวยคนงามเอ้ย ต้องผ่านมาทางนี้ เจ้าน้องเอ้ย
มันบ่เสียนแฟนนาโสภาก็คือเก่าคันแม่นเท่าแก่แล้วกันแนวนี้ทุกคน คันแม่นเด็กหนุ่มน้อยเกิดใหญ่ภายหลังอย่าทะนงลืมโตที่ตัวเตเพมังนี่ละน้อง
ผู้เฒ่าผู้แก่ของที่นี่เล่าว่าการรำพวนเป็นการละเล่นรื่นเริงที่มักร้องรำกันในงานมงคล
ละพ่อจะเปิดผ้าม่านกัง ออกมานั่ง มาชมสว
และหลังฤดูการเก็บเกี่ยว
น
ต้นกำเนิดของรำพวนมาจากการที่ชาวไทยพวนในสมัยก่อนออกไปทำนาเลี้ยงสัตว์ทำงานไปก็ร้องเพลงไปกลายเป็นความเคยชินแล้วจึงดัดแปลงมาเป็นการละเล่นเพื่อความสนุกสนาน
ละฟ้าเป็นสีนวลนวล จากเอ่ยชวนพี่มาถึงจากเอ่ยชวนพี่มา
ชวนมาซิ่งกันครับ
คลายเหนื่อยค่ะ ใครจะเข้าไปรำด้วยก็ได้นะคะ
โอ้ยกะละว่าเดชายจบ
ดูนายนบของเราค่ะ
ตกแม่นจังไงแม่นแม่นกะจะแม่นจังไง ให้ตาปิ้งมาแดสาวหมอลำขอแค่พี่บอตีกะละว่าเกียรติน้องหมอลำลองแม่นตรงมา สายตาจากอายแรงใจจากแม่พ่อโอ้ละน้อพ่อจะเปิดผากัง ผากังผากังผากังแม่นไทยบังดีสองเห็น เต้นเดินน้องหนา
ถึงที่พักสักทีครับเหน็ดเหนื่อยกันมาตลอดทั้งวันเลยทีเดียวครับแต่ว่าที่พักเนี่ยเรามีสองรูปแบบนะในการเข้าพักครับแบบแรกนะครับเป็นบ้านพักแบบไทยพวนโบราณครับแบบที่สองก็เป็นแบบบ้านพักแบบสมัยใหม่แต่วันนี้นบขอเลือกที่พักนะครับแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชอบบรรยากาศแบบธรรมชาติครับ ใจกลางที่เราอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใจกลางสวนผลไม้ครับมองไปเนี่ยก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ของภูเขาที่อยู่ด้านหลังแล้วก็อากาศตอนเช้าเนี่ยต้องเป็นอากาศที่บริสุทธิ์แล้วก็ดีมากๆเลยด้วย อิจฉาผมใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับขอนอนดีกว่า ของีบก่อนนะครับ